ย้อนกลับไปเมื่อเดือนมิถุนายนปี2022คริสได้เดินทางไปสำรวจโรงงานที่ถูกปล่อยล้างภายในผุพังเสียหายจนบรรยากาศดูคล้ายสถานที่ที่ถูกบางสิ่งครอบครองมากกว่าจะเป็นแค่พื้นที่ร้างธรรมดา all right, ทันทีที่ก้าวเข้าไปคริสก็สัมผัสถึงความผิดปกติขยะและที่นอนเก่าบ่งบอกว่ามีคนเคยอาศัยอยู่ที่นี่โรงงานที่ซับซ้อนราวกับเขาวงกตแห่งนี้ทำให้เขาเริ่มคิดว่าเขาอาจไม่ได้เข้ามาเพียงลำพัง ในช่วงหนึ่งเขาเจอชายปริศนาจึงลองเข้าไปสอบถาม แต่ความรู้สึกไม่สบายใจทำให้ต้องรีบถอยออกมาไม่นานหลังจากนั้นเขากลับไปมองอยังตำแหน่งเดิมด้วยความสงสัยโยโยเฮ้ย m มีเงินให้คุณ แต่ชายคนนั้นหายไปเหมือนไม่เคยมีตัวตนทั้งที่เขาเพิ่งเดินจากมาเพียงไม่กี่นาทีซึ่งหมายความว่าชายปริศนายังคงอยู่ที่ไหนสักแห่งในมุมมืด <c oughs> คริสยังคงเดินสำรวจต่ออย่างระมัดระวังโดยไม่รู้เลยว่าเขาเพิ่งเดินผ่านชายคนนั้นไป ถ้าสังเกตที่มุมซ้ายของเฟร,รมจะเห็นเขายืนจ้องอยู่ในความมืดคริสยังคงเดินต่อไป บนผนังด้านหนึ่งมีช่องโหว่ขนาดใหญ่คริสมองไปเห็นชายแปลกหน้ากำลังเดินกลับไปกลับมาและไม่นานนักเขาก็ออกจากโรงงานร้างโดยคลิปจบลงตรงนั้นหลายปีต่อมาความสงสัยทำให้เขากลับมายังโรงงานเดิมอีกครั้ง This is where I saw that dude at. This is where that homeless dude was standing. Standing right here. Probably came from those stairs. และภายในไม่กี่นาทีเขาก็ยืนอยู่ตรงตำแหน่งเดียวกับที่ชายลึกลับเคยเฝ้ามองจากนั้นคริสก้าวเข้าสู่ทางเดินแคบ There's gotta here be somebody in here. คริสไม่รู้ตัวเลยว่ามีคนเดินผ่านเข้าไปก่อนจะหายเข้าไปในความมืดของอาคารร้างจากการสำรวจของคริสสิ่งที่ทําให้ที่นี่น่ากลัวคืออาคารเก่าที่เต็มไปด้วยมุมอับและทางเดินวกวลนจนคุณไม่มีทางรู้เลยว่าใครกำลังแอบเฝ้าดูคุณอยู่โทมัสล็อกเป็นยูทูบเบอร์นักผจญภัยที่ออกลุยป่าเดินเขา I've just come back from a really heavy leg day at the gym. I'm still like sweating like mad. It took half an hour longer than I expected it to, so I am leaving for this wild camp half an hour late. The sun sets in 40 minutes. I need to drive 20 minutes and then I need to walk 20 minutes, so the sun will be past sunset by the time I actually find my spot and pitch up. But I'm still gonna do it. So. เขาเริ่มเดินเข้าไปพร้อมสุนัขคู่ใจอาชีทุกอย่างดูปกติทางเดินแคบแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคแต่ยิ่งเดินลึกเข้าไปบรรยากาศก็ยิ่งอึดอัด Been there some ทันใดนั้นป่าทั้งป่าก็เงียบสนิทไม่มีเสียงนกไม่มีเสียงแมลงปราวกับป่าหยุดหายใจอาชีที่ปกติร่าเริงกลับหยุดนิ่งจ้องไปยังมุมหนึ่งของป่าท่าทางนั้นทำให้ถอมยิ่งรู้สึกไม่สบายใจดูเหมือนสุนัขจะรับรู้อะไรบางอย่างอาชีอาชี what's that about? oh man, i don't know. I'll tell you what i'll do. i'll get some food going, some smidge spray on, and then i'll see how i feel. i does not feel right. let's get some food on my mind playing tricks on me dog's tail he keeps looking over there his tail it's just completely dropped he keeps looking in that direction Mate, birds. Yeah, fuck it. Nah. Something's fucky. Something's fucky. Part of my language, the first time I've, I've ever saw on this channel. Does that prove that something feels genuinely off? We're out of here, man. We're gone. It's dead quiet. The birds. The birds have all gone quiet. See, it feels completely different here. This feels so different here compared to in there. I don't know what that was. I don't know what I just felt. <laughs> <laughs> I know. I know what the comments are going to be. I was going to talk about how someone's comment said, oh, if You're a naturally nervous person. Maybe camping isn't right for you. it's going to be like first I go in and I get this feeling of trespassing, like. Not legal assing, like spiritual assing, you know, feeling like trespassing trespassing something's here wrong this is I'm know you ในที่สุดทอมจึงตัดสินใจถอยออกจากพื้นที่นั้นและทันทีที่ออกมาไกลพอเสียงธรรมชาติทั้งหมดก็กลับคืนมาอีกครั้งเหมือนเขาเพิ่งเดินออกจากอีกโลกหนึ่งทอมสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่หลายคนเรียกกันว่าเหมือนก้าวข้ามไปสู่อีกภพและเมื่อเห็นอาชีเริ่มมีท่าทีผิดปกติ ความรู้สึกนั้นก็ยิ่งเด่นชัดขึ้นหลังออกมานอกป่าเขาหยุดธรรมอาหารในทุ่งยากไกลๆทุกอย่างดูสงบอาชีกลับมาเป็นปกตินกร้องตามธรรมชาติเหมือนเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นไม่เคยเกิดขึ้น This is the place I scouted out on OS maps if you remember that video about finding places I was ready to go man Honestly Ready for it And well for แต่ตอนที่เขากําลังจะถ่ายช็อตสุดท้ายก่อนกลับบ้านเสียงแหลมยาวคล้ายเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นจากป่าที่เขาเพิ่งออกมาตามมาด้วยเสียงฝูงนกกาที่ตื่นตกใจขึ้นพร้อมกันราวกับมีบางอย่างรบกวนพวกมัน Bad vibes, man. Bad vibes. Feel The feel I feel that I've made the right choice. What the fuck was that? You won't have heard that because I've got my mic on me. Can you hear that? เหตุงงการณ์ทั้งหมดความเงียบที่ผิดธรรมชาติท่าทางผิดปกติของอาชีความรู้สึกเหมือนล้ำเขตของบางสิ่งและเสียงกรีดร้องท้ายคลิปล้วนเชื่อมโยงกันอย่างน่าประหลาดราวกับสิ่งที่ซ่อนอยู่ในป่าไม่ต้องการให้เขาก้าวเข้าไปหรืออาจกำลังเตือนเขาให้รีบออกไป โคลินเจ้าของช่อง YouTube The Beard Explorer d e กับภารกิจสำรวจโรงพยาบาลร้างขนาดใหญ่เขาออกสำรวจเพียงลำพังไม่มีทีมงานมีเพียงกล้องและความกล้า Hasler Hospital คือโรงพยาบาลทหารเรือเก่าแก่ในสหราชาอาณาจรรักรที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานหลายร้อยปีเพื่อเข้าถึงตัวอาคารโคลินจำเป็นต้องลอบเข้าไปทางชั้นใต้ดิน เนื่องจากทางเข้าหลักยังมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเฝ้าอยู่ตลอดเวลาสถานที่แห่งนี้ไม่ใช่แค่โรงพยาบาลธรรมดา ในอดีตผู้บาดเจ็บโดยเฉพาะเหล่ากะลาสีและทหารเรือจะถูกส่งเข้ามาที่นี่ผ่านรางรถไฟซึ่งยังคงเห็นร่องรอยอยู่บนพื้นจนถึงทุกวันนี้หากพวกเขายังมีโอกาสรอดในการรักษาก็าจะถูกส่งต่อไปยังวอดแต่ถ้ารักษาไม่ได้รางเส้นเดียวกันนี้จะพาพวกเขาไปยังโบสด้านหลังเพื่อทำการฝังศพในทันที และด้านนอกของอาคารแห่งนี้คือหลุมศพรวมที่ฝังผู้เสียชีวิตนับหมื่นรายไว้ในบริเวณเดียวกัน This is so creepy. Oh, there's a bat. A little bat flying around. It's eerily quiet in here, but you could hear a pin drop literally. There's no wind out there today. It's still very, very warm. There's another bat there flying around. Look how creepy that looks. Okay, let's go. I can't express to you like how creepy this place is walking around on your own I can't help but feel that there's somebody walking right behind me it's really really creepy เขาเริ่มต้นการสำรวจจากยิมของโรงพยาบาลก่อนจะมุ่งหน้าไปยังห้อง MRI ระหว่างทางโคลินสังเกตเห็นบางอย่างผิดปกติ Okay that was weird that door that door has just closed but there is absolutely no wind in here whatsoever what the hell was that okay that was really really creepy i've only been here literally five minutes and that's happened <laughs> <laughs> okay, that was weird. I'm going to get out of this area because that was actually really scary. I don't know what that was. But, um, we're going to go to the gymnasium now, which is just through here. Have a look in there, and then we're going to head upstairs to where all the machines are the scanning machines, the x ray machines, and all the other bits and pieces. เขาเดินลงบันไดวนจนถึงชั้นล่างสุดซึ่งเคยใช้เป็นห้องเก็บเอกสาร now going into records removed We're the basement. Now, this was the very basement which had the patient records, which believe they've they've had folders quick ระหว่างที่โคลินพูดกับกล้องก็มีเสียงหัวเราะของผู้หญิงดังแผ่วขึ้นมาทำให้โคลินอุทานออกมาด้วยความตกใจ been a bit of pigeon. Oh yeah, probably I was coming out of here and go upstairs. Okay guys, so I've made it back to the scanning rooms. And it's quite nice to see that everything is still here. A few of the bits have been moved around, but I'm pretty sure that's done by the builders, not by anyone else. It's still crazy to think that all of this stuff is in here, all the paperwork. Oh my god, what the hell was that?

Oh my god, this is absolutely crazy. It's one of the very few curtains left in here. Why has that been drawn like that? That's really creepy. Right, there's no one in there, which is good. Okay. So I feel like I want to check every room now just to make sure there's no one in here because that was really weird. Hello? places at this myself these creepy I night do do to ทุกอย่างยังคงอยู่เกือบครบมีเพียงบางชิ้นที่ถูกขยับไปบ้างซึ่งโคลินคาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของช่างแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังน่าประหลาดใจที่อุปกรณ์เหล่านี้ยังถูกทิ้งไว้ I've been through this bit before. Look at this WWF supporting the Rhino. That sounded like footsteps. That really sounded like footsteps. Don't think this one's got anything in it at all. This is pretty much empty. Yeah, there's nothing in here at all apart from the bag. เขาเดินสำรวจต่อไปยังโซนผู้ป่วยในพร้อมเล่าว่าแม่ของเขาเคยเข้ารับการรักษาที่นี่และปัจจุบันก็หายดีแล้ว So we've got another. That's the same wall in there. That's where my mum was. Um, I think the operating theatre is this one on the right here. Is it that one? Yes. Ooh. What the fuck was that? Whew, okay. That was weird. That was really, really, really weird. Oh God. I can't tell you how scared I am at the moment. <laughs> oh god, I've just got to laugh about it though. All you can do is laugh about it. Here we are, and they're still here. They are still here. They have been. I'm oh, hearing some really weird noises right now. So they have been moved, someone has moved them. But they are still here, that is the most important thing. God, I cannot tell you how scared I am right now. Honestly. Walking around this place on your own at night time is something else. It's the first time I've actually done it on my own and done it in this extent. I mean, I've been in here on my own before, but I've never been here this long before. So, oh god, this is so scary. Honestly, guys, if you've never tried this before, I urge you just to give it a go once. Just come to a place like this and just walk around it on your own at night. The adrenaline rush you get from it is phenomenal, it really is. But at the same time, it is very, very scary. My heart is racing 10 to the dozen at the moment. well I think this is the way out here. Right, I don't know if you heard that then, but that fucking sounded like. A... Hello? This is absolute bullshit. There is no way I just fucking heard that. I'm sorry I'm swearing guys but I do swear when I get scared. Oh. What the hell is this? Oh fuck now. Fucking hell, it sounded like it sounded like a little girl. I don't know what it was, I don't know. It sounded like a little girl. Oh, fuck! Oh fuck! Fuck. Fuck, what the fuck? What the fuck? There's no way that has just happened. There is no way that is Oh oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. What the hell? What the hell? Right, you've just seen that with your own eyes. I have not touched that. There is nobody else here. What the fuck was that? How the hell did that happen? Okay, that was really, really scary. I didn't like that. I really did. I'm so sorry I swore then, but that really did scare me. That was horrible. right i really want to get out of here now honestly this is just so terrifying i don't care what anyone says this is scary <laughs> this is really really scary what the hell is all that noise ก่อนจะออกจากที่นี่เขาพาผู้ชมดูให้เห็นว่าทีมช่างได้เข้ามาทํางานไปมากแค่ไหนภายในอาคารแทบถูกถอดออกจนหมดทุกอย่างถูกรือ้อแยกเป็นส่วนๆและบรรจุใส่ถุงและในไม่ช้า สถานที่แห่งนี้ก็คงไม่หลงเหลืออะไรอีก

โคลินวิ่งไปทางบันไดแต่ก็ต้องหยุดชะง,งักเนื่องจากได้ยินเสียงกลุ่มคนวิ่งลงมา What the right What was It lots like people fuck is sounds going on? way just สุดท้ายโคลินนี้ออกมาจากโรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัยพร้อมย้ำว่าต่อให้ยังสำรวจไม่ทั่วเขาก็จะไม่กลับไปที่นั่นอีกเด็ดขาดล็อก